นี่สวัสดีค่ะ วันนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่จี ชาแนล นะคะ วันนี้แม่จีจะพาทำ อันตำหน่อไม้ใส่น้ำปูนะคะเนาะ ตำหน่อไม้ใส่น้ำปูถ้าทางเหนือเขาจะว่าตำหน่อไม้ใส่น้ำปูเนาะแต่ว่าทาทาง อืมอาจบางคนเขาอาจจะบอกว่ายำเนาะบางคนเขาก็จะบอกว่ายำแต่ทางบ้านแม่เขาจะเรียกตำ แค่นั้นแหละเพราะว่าแม่กะอันดับแรกมันก็จะ จีพริกจีกระเทียมจีหอมแดง แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะมีอีกหลายอย่างที่ใส่เนาะเพราะว่ายำเราก็ต้องใส่ชนิดที่แบบว่า หลายสิ่งหลายอย่างอะเนาะเพราะนั่นงั้นเขาก็เรียกว่ายำนะคะเนาะ เดี๋ยวเจอกันนะ ไปเราก็ไป ทำหน่อไม้กันก่อนนะคะเนาะ นี่ต่อมาเราก็มาจะเราจะตำหน่อยำหน่อไม้นะคะแบบฉบับของแม่จีเนาะก็อุปกรณ์ก็จะมีนี่พริกที่เราจีไว้แล้วเนาะ ตอนเช้าเราตีจีไว้แล้วล่ะ ก็มีหน่อไม้ ต้มสุกแล้วนะคะเนาะ มีน้ำปู นี่ตัวชูโรงน้ำอร่อยมีใบขิงแล้วก็ใบกำก้อใบกำก้อนี่ก็คล้ายใบกำก้อนะ จะคล้ายๆกับ ใบแมงลักเนาะลูกเนาะแต่จะไม่ใช่ใบแมงลัก แต่ว่ากลิ่นอะไรก็จะไม่ใช่เลยแต่ว่าคล้ายๆกันรูปร่างลักษณะคล้ายกันแต่ว่าถ้าเราปลูกใกล้กันน่ะก็คงจะเป็นก็คงจะเป็นอันเดียวกันแหละ คิดว่านะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะพริกแกะ กระเทียมกันเนาะ แกะใส่ในครกไปเลยเดี๋ยวเราจะตำ โอ้แต่รู้สึกว่าลืมใส่ถุงมือก็ไม่เป็นไรหรอก อดทนเอานะอืออือ แกะเข้าไป นี่แหละอาหารบ้านๆเขาเนาะฉบับของสูตรไทยก็สูตรไทยอะเนาะของบ้านบ้านแม่จีก็จะ กินประมาณนี้เนี่ยแต่นะเอา เอาลาบมาแลกก็ไม่ยอมหรอกค่ะแบบนี้นะอร่อยนะคะเนาะ ก็จะเอาลาบมาแลกนะมาเอามาแลกยำหน่อไม้เนาะโอ้ไม่แลกหรอกนะคะลาบอ่ะ กิน <laughs> ยำหน่อไม้เนี่ยอาหารอาหารหรู นะคะ สำหรับ คนบ้านๆอย่างเราเนาะอาหารหรูแล้วแหละ กระเทียมหอมแดงแกะไป ก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะเพราะว่ากับข้าวกับปลาทางแถวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ เพราะว่าทางอื่นก็คงจะไม่กินเหมือนเราหรอก สมมติว่าทางอีสานก็คงจะไม่กินหรอกพวกน้ำปรุงน้ำปูอะไรพวกนี้เนาะ นี่หน่อไม้ที่แม่ สับสับไว้เนาะ มันก็จะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวแม่ก็เราก็จะทำการตำกันแล้วทีนี้ แม่ก็ตำพริกก่อนเนาะอันดับแรกแม่ก็จะตำพริกตำ พวกนี้ก่อนเนาะ โอ้มองเห็นกันเนี่ยบ่เนาะ มืด ตำโอ้ยเดี๋ยวก่อน เออเอาวางนี้แล้วโอเคแล้ว แล้วก็เอา หน่อไม้ลงไป ตำเข้าไป คนแก่ก็จะกินแบบ แหลกๆหน่อยเนาะ เพราะว่า เราอายุเยอะแล้ว เราเคี้ยวอะไรมันก็จะลำบากหน่อยนึง ก็จะไป เอาอันที่มัน แก่ๆมันกินไม่ได้หรอก ต้องเอาอ่อนๆ นี่ใส่อีกจักหน่อยขนาดกินคนเดียวนะเนี่ย โอ้แต่ถ้าอืม และแล้วก็น้ำปูมาใส่แล้วทีนี้ ตัวชูโรงเขาก็คือน้ำปูนี่เอง นี่นะ ลงไปเรียบร้อย ใส่เยอะเดี๋ยวจะเผ็ดอีกเพราะว่าไม่ไม่กินเผ็ดอยู่แล้ว ปกติธรรมดานะแม่จะใส่งานะวันนี้มันไม่มีงาเนี่ย ใส่งานี่เรื่องของใส่งานี่เขาก็จะอย่างที่ว่านั่นแหละ เขาจะ มันจะมีประโยชน์มากมายไก่กองสำหรับงาดำเนาะงางาดำคั่วเนาะ แล้วก็ทีนี้แล้วก็มาใส่ เอ่ออะไรนะ กำก้อกำก้อขาวเนาะมันก็คล้ายๆใบแมงลักนี่แหละแต่ว่ากลิ่นไม่ใช่กับใบขิงไปเลย ทีนี้ ผงอะไรต่างๆไม่ต้องใส่เพราะแม่ไม่ค่อยมากเท่าไหร่เรื่องผง แล้วแต่ถ้าคนมักเขาก็ใส่กันเนาะ นี่แหละอาหารตอนแรงของแม่ จี ชาแนล กินอาหารที่ไม่เหมือนใครแต่ก็ไม่มีใครเหมือนอาจจะเหมือนอยู่ถ้าคนเหนือเขาจะกินแบบนี้แหละ เนี่ย ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู เนี่ย กินกับข้าวเหนียวหรือแต่ที่บ้านนี้กินข้าวเจ้าเนาะข้าวเหนียวหมด <laughs> ข้าวเหนียวหมดคือเก่า นี่แล้วเราก็เอาผักนี่มาแก้ม นี่ ผักอ่าใบขิงส่วนมากเขาจะใบขิงเขาจะเอามาแก้ม นี่อย่างนี้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้แหละยำหน่อไม้เนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอ่อลูกๆหลานๆที่มารับชมและมารับดูคลิปให้แม่จี ชาแนลนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจที่มีให้กับแม่จี ชาแนลนะคะเนาะ แล้ว ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ